สวัสดีค่ะทาราค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณอยู่กับเราทั้งสองคนใน Tiger Shopping เพื่อนที่รู้ใจคุณค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เอาใจคอออกกำลังกายนั่นเองนะคะเพราะว่าเราก็จะมีกิจกรรมดีๆการออกกำลังกายดีๆอย่างการปั่นจักรยานนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการปั่นจักรยานค่ะ นอกเหนือจากที่คุณจะต้องเลือกซื้อจักรยานที่ทะมัดทะแมงแล้วก็เข้ากับบุคลิกแล้วก็สรีระของคุณแล้วนะคะ ชุดปั่นจักรยานเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าชุดเกิดออกชุดปั่นจักรยานของเราเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าผ้าเนี่ยไม่ดีไม่ระบายนะคะอับชื้นหรือรวมไปทั้งรอยตะเข็บต่างๆเนี่ยที่มันทำให้เราคันเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาธิในการปั่นของเราจะหายไป
ค่ะ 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 ใช่แล้ว
แล้วการปั่นของเราจะไม่สนุกเลยค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีเซ็ตสุดคุ้มเลยนะคะ ที่เรียกว่าถ้าหากคุณเนี่ยซื้อเซ็ตนี้ไปคุณสามารถที่จะเริ่มต้นปั่นจักรยานได้เลยละค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ Tiger Shopping ขอเสนอนะคะ Spandex ชุดปั่นจักรยานนะคะจะมีตัวเสื้อแขนสั้น Spandex นะคะราคา690 บาทกางเกงขาสั้น Spandex ราคา790 บาทนะคะรวมไปถึงถุงมือ Spandex ด้วย290 บาทและกระเป๋าคาดเอวด้วยนะคะราคา290 บาทเพราะฉะนั้นทั้งเซตนี้นะคะราคาของเขาอยู่ที่ 2,060 บาทแต่ว่าวันนี้ Tiger Shopping ขอเสนอเซตนี้ในราคาเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นโทรเข้ามาได้ที่ 023518000 ค่ะ
นี่ค่ะเซ็ตสุดคุ้มของเราแบบนี้เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเขาพิเศษขนาดไหนค่ะ
ใช่ค่ะเรามาเริ่มจากตัวเสื้อกันก่อนนะคะเนื่องจากว่าตัวเสื้อของเขานะคะเนื้อผ้าของเขาเป็นโพลีเอสเตอร์
ค่ะ
100% เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการรัด
ค่ะ
ยืดหยุ่นกระชับเนี่ยดีมากนะ
อืม
ให้ดูตรงนี้เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวเนื้อผ้าเนี่ยเป็น
ค่ะ
cool dry นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าเนื้อผ้าเขาจะเป็นแบบรูเล็กๆเหมือนตาข่ายเล็กๆนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นจะระบายได้ดีนะคะเย็นสบายเหมาะกับอากาศของประเทศไทยเลยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเนี่ยเวลาเหงื่อออกเนี่ยจะสามารถแห้งได้เร็วด้วยนะคะสำหรับเนื้อผ้าแบบนี้แล้วเรามาดูที่สีของเขากันบ้างนะคะสีของเขาเนี่ยเป็นสีสะท้อนแสงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเวลาเราจะขี่ไปแล้วกลัวใครมองไม่เห็นนะคะเนื่องจากว่าสีของเราเนี่ยชัดมากนะคะเอามาดูทางด้านในของเขาบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือด้านในของเขานะคะเราจะเห็นเลยว่าตะเข็บของเขาเป็นแบบ flat lock นั่นเองนะคะ
ค่ะ
flat lock เนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ระคายเคืองผิวนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียบเนียนไปเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราเจอตะเข็บไม่ดีนะอยากจะบอกว่าบางทีแสบเลยค่ะน้องแอมไม่ใช่แค่คันอย่างเดียวนะคะจะเป็นรอยแดงนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
พอตะเข็บเสร็จแล้วเนี่ยมาดูที่ตัวซิปของเขา
ค่ะ
ซิปของเขาตรงนี้นะคะเป็น lockable zip นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพอดึงรูดขึ้นมาปุ๊บแล้วกดลงเขาจะล็อกทันทีนะคะไม่เลื่อนหลุดไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงตัวแบรนด์ของเขาด้วย Spandex ตัวนี้ดียังไงตัวนี้เป็นแถบเรืองแสงเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะมองไม่เห็นแล้วไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีด้านหลังด้วย ดูด้านหลังกันจะอยู่ทาง่ด้านล่างนี่เอง
นี ค่ะ
นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นแถบเรืองแสงเพราะฉะนั้นเวลามีรถขับผ่านนะคะเขาเปิดไฟมายังไงก็ต้องเห็นนะคะรวมไปถึงแถบตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ช่องใส่ของของเขานะคะจะมีทั้งหมด3ช่องสามารถใส่ขวดน้ำได้อย่างสบายมากตรงนี้นะคะแล้วก็เก็บของได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงทางด้านล่างของเขาด้วยนะคะขอบด้านล่างเนี่ยจะเป็นขอบรัดอย่างดีเลยนะอาจจะให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เลื่อนเลยจะอยู่ติดอยู่กับตัวตรงนี้นะคะนี่คือขอบเสื้อของเขานั่นเองไปดูทางกางเกงกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ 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 นี่ ส่วนของเสื้อดีขนาดนี้กางเกงดีไม่แพ้กันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะแอมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูกางเกงแบบรุ่นเก่าก่อนค่ะรุ่นเก่าเนี่ยนะคะไม่มีระบบการกระแทกใดๆทั้งสิ้นค่ะแล้วก็บริเวณของขากางเกงนะคะก็ไม่มีแถบยางเพื่อที่จะป้องกันขากางเกงม้วนอีกด้วยนะคะก็จะเป็นกางเกงผ้า
ค่ะ
Spandex ทั่วไปแบบนี้นะคะแต่ว่าสำหรับรุ่นใหม่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความพิเศษของเขาเป็นยังไงนะคะตัวใหม่ที่อยู่ในเซ็ตสุดคุ้มค่ะก็คือตัวนี้เลยนะคะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ไลก้าค่ะที่ให้ความยืดหยุ่นได้ดีนะคะแล้วก็ระบายเหงื่อแห้งเร็วอีกต่างหากค่ะพร้อมทั้งบริเวณของเป้ากางเกงนะคะที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ค่ะนี่นะคะทั้งสองฝั่งเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังแบบนี้นะคะเขาก็มีจะเป็นแพดคูลแม็กซ์นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณข้างในเห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะนี่เป็นแพดคูลแม็กซ์นะคะหนานุ่มค่ะลดแรงเสียดทานได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับนักปั่นจักรยานเนี่ยบางท่านพอเวลาเราขึ้นเนินนะคะหรือว่าเจอทางขรุขระค่ะก็จะทำให้เกิดแรงเสียดทานหรือว่าแรงกระแทกระหว่างปั่นได้นะคะถ้าหากว่ามีแพดนี้หนานุ่มขนาดนี้นะคะก็จะช่วยทำให้
ค่ะ
ลดแรงเสียดทานได้นะคะนอกเหนือจากนี้เองค่ะ
อืมค่ะ
บริเวณขากางเกงนะคะ นี่มีแถบยางค่ะ เพื่อที่จะป้องกันขากางเกงม้วนนั่นเองนะคะ ระหว่างปั่นเราจะได้ไม่ต้องมาพะวงกับขากางเกงด้วยนะคะแล้วซึ่งแอมเนี่ยก็ใส่อยู่ตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม อ่า
เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยจะเข้ารูปไปเลยนะคะ แล้วก็ขากางเกงค่ะ ก็จะไม่ม้วนด้วยนะคะ
อืม
นี่คือความพิเศษของกางเกงนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากกางเกงและเสื้อแล้วนะคะ ในเซตนี้ค่ะ เรามีถุงมือด้วยค่ะ ซึ่งถุงมือแอมก็ใส่อยู่
ค่ะ อืม
แบบนี้นะคะ ซึ่งก็อยู่ในเซตสุดคุ้มของเราด้วยค่ะ กับถุงมือแบบนี้เลย ให้นักปั่นนะคะ สามารถซื้อเซตนี้แล้วก็นำไปปั่นจักรยานได้เลยค่ะ แบบนี้เอง
ค่ะนอกจากนี้มีนี้ด้วยน้องแอมกระเป๋าคาดเอวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยบางทีเราจะอยากเก็บกุญแจรถเก็บเหรียญเก็บอะไรบางอย่างนะคะที่ต้องการซิปนั่นเองเราก็มีตัวซิปรวมไปถึงแถบของเขาเนี่ยเป็นแถบเรืองแสงเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคาดเอวตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีเก็บของได้เยอะเพราะว่าช่องของเขาค่อนข้างที่จะกว้างจะให้ดูเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเอ้ยเราใช้โทรศัพท์เครื่องใหญ่จังเลยไม่ต้องห่วง
ค่ะ ไม่ต้องกลัว
สามารถใส่ในนี้ได้เลยนะคะครบมากสุดคุ้มมีทั้งเสื้อกางเกงถุงมือและกระเป๋าเคียนเอวด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเซ็ตสุดคุ้มแบบนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้เลยเห็นไหมคะว่าเนื้อผ้าเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยตัวกางเกงก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะน้องแอมเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งชุดของเราใส่แล้วแบบว่าโอ้เราไม่มีกังวลเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยอากาศร้อนแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ สามารถจะสั่งซื้อเซตนี้เซตเดียวค่ะ คุณก็สามารถจะไปซื้อแล้วก็ไปปั่นจักรยานกับเราได้เลยค่ะ เอาล่ะแต่ว่าเรามาดูโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่านะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มแบบนี้จ่ายในราคาเบาๆเลยค่ะสำหรับเสื้อเนี่ยนะคะ1ตัวค่ะมูลค่า690
อืม
บาทค่ะกางเกงขาสั้นนะคะมูลค่า790
ค่ะ
บาทค่ะ
อืม
ถุงมือ1คู่ค่ะ290 บาทนะคะ พร้อมทั้งกับกระเป๋าคาดเอว1ชิ้นจาก Spandex ค่ะมูลค่า290 บาท ทั้งหมดนี้นะคะรวมแล้วมูลค่ากว่า 2,060 บาทค่ะ เหลือเพียงแค่ 1,550 บาท สุดคุ้มขนาดนี้นะคะ รีบโทรมาได้เลยที่หมายเลข 02 351 8000 ค่ะ
ชุดปั่นจักรยาน Spandex นะคะ เสื้อ Spandex เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% เพิ่มความหนา รัดกระชับยืดหยุ่นดี เนื้อผ้า cool dry ใส่แล้วไม่ร้อนไม่อึดอัดนะคะ เย็นสบายเหมาะกับอากาศประเทศไทยค่ะ
ชุดปั่นจักรยาน Spandex ค่ะ เย็บแบบไร้ตะเข็บ flat lock นะคะ ไม่มีรอยต่อ ไม่ระคายเคืองผิว เรียบไปกับสรีระของผู้ใส่ค่ะ ตะเข็บเขียวสะท้อนแสงและบริเวณด้านหลัง เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของถึง 3 ช่องด้วยกันค่ะ
ชุดปั่นจักรยาน Spandex นะคะ ตัวกางเกงเนี่ยผ้าจะเป็นโพลีเอสเตอร์ Lycra นะคะ Coolmax หนานุ่มนะคะ ซับแล้วก็ลดแรงเสียดสีในการนั่งปั่นนะคะ ระบายเหงื่อได้ดีแห้งเร็ว และทำให้คุณรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น ผลิตจากผ้าคุณภาพดี มีความต้านทานต่อการยืดหยุ่นที่ดี ไม่ย้วยแล้วก็แห้งเร็วค่ะ
เซ็ตสุดคุ้มค่ะกับเซ็ตชุดปั่นจักรยาน Spandex นะคะประกอบด้วยเสื้อ Spandex มูลค่า 690 บาทค่ะกางเกงขาสั้น Spandex มูลค่า 790 บาทถุงมือ Spandex มูลค่า 290 บาทและกระเป๋าคาดเอว Spandex นะคะมูลค่า 290 บาทค่ะทั้งหมดนี้นะคะรวมมูลค่ากว่า 2,060 บาทแต่พิเศษค่ะลดเหลือเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นค่ะรีบโทรมาที่ Tigershopping นะคะ 02 351 8000 ค่ะ
มาดูกันที่ตัวเสื้อนะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเสื้อของเขาเนี่ยใส่สบายน้องแอม เพราะฉะนั้นถ้าปั่นที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ใช่แล้ว
เพราะว่าเนื้อผ้าของเขานะคะเป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์
ค่ะ
100% นะคะรวมไปถึง
ค่ะ
cool dry ด้วย เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยตัวเนื้อผ้าเขานอกจากจะบางเบาสบายใส่ง่ายนะคะ
ค่ะ
ยืดหยุ่นรัดกระชับกับตัวแล้วนะคะ ที่สำคัญไม่อึดอัด แล้วเวลาเราเปียกเหงื่อขึ้นมานะ เวลาเรามีเหงื่อนะ ตรงนี้เขาจะแห้งเร็วมากนะคะ
ค่ะ
ยิ่งเวลาเราปั่นจักรยานไปด้วย เจอลมไปด้วย โอ้โห แป๊บเดียวน้องแอมจริงๆถอดเสื้อมาเหมือนไม่เปียกเลย
นี
นะคะ
่ ค่ะ
รวมไปถึงสีด้วยของเราสีเขียวสดใสเลยพูดเลยว่าเป็นสีเขียวสะท้อนแสงเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราปั่นจักรยานน่ะถ้าเขามองไม่เห็นเราเนี่ยโอ้โหอันตรายมาก
ค่ะ อันตรายมาก
นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่ารถจะมาเฉี่ยวเราเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเสียของเขาค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงด้านในเราอยากจะให้ดูว่าตะเข็บของเขานี่ตรงนี้ชอบมากนะคะเขาเป็นตะเข็บแบบ flat lock นั่นเอง flat lock ดียังไงอยากจะบอกว่าคุณเคยเจออยู่แล้วแหละทุกคนน่าจะเคยเจอสำหรับตะเข็บข้างในที่มันนูนออกมาแล้วคันไม่เรียบเนียนนะคะบาดผิวของเราทำให้ระคายเคืองนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวนี้นี่ไม่เป็นเลยเรียบเนียนไปกับผิวเลยนะคะและอยากจะบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวตะเข็บตัวนี้ไม่ดีเนี่ยปั่นไปคันไปเกาไปโอ้โหน้องแอมเดี๋ยวมีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายมาก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ และรวมไปถึงตัวซิปของเขาด้วยเรามาดูซิปกันดีกว่า สมมุติปั่นๆอยู่ถ้าซิปไม่ได้ล็อกเนี่ยอยากจะบอกว่ามันไหลลงมานะคะ
ค่ะ
จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตัวนี้ดูซิปของเขาเลย พอเราลูดลงมาเสร็จแล้วเราลูดขึ้น
ค่ะ
แล้วกดล็อก เนี่ยเขาจะเป็น lockable zip นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยสำหรับการไหลลื่นลงมา
ค่ะ
รวมไปถึงการปั่นตอนกลางคืนบางทีเนี่ยไฟของจักรยานไม่พอ
ค่ะ
เห็นแค่ตัวจักรยานไม่เห็นคนปั่น
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยแบรนด์ของเขาตัว Spandex นะคะเราจะเห็นเลยว่านี่เขาเป็นแถบสะท้อนแสงนะคะโลโก้ของเขาตรงนี้นะรวมไปถึงด้านหลังด้วย
ค่ะ
นี่ด้านหลังนะคะเราจะเห็นว่า Spandex จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เส้นตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยเวลาเราก้มเวลาเราหมอบปั่นนะคะเราก็จะมีแถบสะท้อนแสงตัวนี้ที่ช่วยเรานะคะให้รถเห็นเราเวลาตอนกลางคืน
ค่ะ อืม
รวมไปถึงช่องใส่ของด้วยนะคะชอบมากเพราะเป็นคนหิวน้ำบ่อยโอ้น้องแอมบางเสื้อบางตัวมีช่องเดียว2ช่องหรือไม่มีช่องเลยตัวนี้มี3ช่องใส่ของเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงยัดขวดน้ำได้อย่างสบายเพราะว่าช่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็รวมไปถึงด้านล่างของเขาด้วยเรามาดูด้านล่างของเสื้อนะคะด้านล่างของเสื้อเนี่ยรัดกระชับกับตัวตรงนี้นี่ยางยืดเขาค่อนข้างที่จะแน่นเลยแหละนี่นะคะจะให้ดูตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ตัวนี้บอกเลยว่ากระชับรัดเหมาะกับรูปร่างของเรารวมไปถึงระบายได้ดีนะคะเราพูดเลยว่าใส่แล้วเย็นสบายเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากค่ะ
ค่ะ อ่ะเป็นส่วนของเสื้อไปแล้วนะคะ มาดูส่วนของกางเกงกันบ้างดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แอมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกับกางเกงแบบเก่าค่ะแบบเก่าเนี่ยนะคะก็จะเป็นกางเกงธรรมดาค่ะ
อืม
ไม่มีแผ่นอะไรที่จะมารองรับแรงเสียดทานหรือว่าแรงกระแทก
อืม
ของนักปั่นได้เลย
ใช่จริงๆบางคนใส่กางเกงแบบนี้อยู่อยากจะบอกเปลี่ยนดีกว่านะคะ
นะคะ ใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกางเกงค่ะของ Spandex กันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่อยู่ในเซ็ตสุดคุ้มของเราค่ะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าผ้าของเขาเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีค่ะเพราะว่าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ไลค่านะคะก็จะช่วยในการยืดหยุ่นแล้วก็เรียบเนียนไปกับสรีระของผู้ปั่นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยในการระบายเหงื่อได้ดีแห้งเร็วด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็บริเวณของเป้ากางเกงค่ะ นี่นะคะก็จะมีแผ่นคูแม็กซ์นั่นเองค่ะ จะเป็นแผ่นที่หนานุ่ม
ค่ะ
ลดแรงเสียดทานแรงกันกระแทกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในค่ะ
อืม
นี่บริเวณข้างในนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาหนามาก
อืม
หนามากแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ เรียกว่าช่วยลดแรงเสียดทานแล้วก็แรงกดทับรวมถึงแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาดูบริเวณของขากางเกงกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ขากางเกงค่ะ
อืม
นี่เขาจะมีเป็นแถบยางนะคะ ที่จะมาช่วยล็อกเอาไว้ที่บริเวณของโคนขาของคุณ
อืม
ให้ขากางเกงเนี่ยไม่ม้วนขึ้นระหว่างที่คุณปั่นจักรยานนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ดีเลยทีเดียว
เพราะว่าถ้าไม่มีแถบเนี้ยจริงๆเราปั่นเราขยับใช่ไหมน้องแอมมันอาจจะเลื่อนขึ้นหดขึ้นมาได้อืม
ค่ะ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งกางเกงนี้นะคะ แอมก็ใส่อยู่ค่ะ เห็นไหมคะว่าจะเรียบไปกับสรีระนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แล้วก็บริเวณของปลายขากางเกงค่ะ ก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
นะคะอ่ะนอกเหนือจากเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วค่ะ ในเซ็ตสุดคุ้มของเรา มีถุงมือให้คุณด้วยค่ะ เรียกว่าพร้อมที่จะออกไปปั่นจักรยานพร้อมๆกันเลยนะคะ
อืม
มีถุงมือแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งเข้าเซ็ตกับตัวเสื้อแล้วก็กางเกงเลยนะคะ นี่สวยงามขนาดนี้แล้วก็จับถนัดมือนะคะ รับรองว่ามือของคุณเนี่ยไม่ด้านแน่นอน
นะคะบางทีเนี่ยเขาก็ซึมเหงื่อให้ด้วยน้องแอมปั่นๆอยู่จับๆอยู่เหงื่อออกมือลื่นอีกนะคะเพราะฉะนั้นใส่ถุงมืออย่างเงี้ยปลอดภัยนี่ค่ะสำหรับคนที่ของเยอะสาวๆจะไปปั่นจักรยานไหนขอพกลิปสติกสักแท่งหนึ่งได้ไหมอ่ะไม่รู้จะไปพกตรงไหนนะคะไหนจะเศษสตางค์เหรียญหรือโทรศัพท์มือถือนะคะบอกเลยว่ากระเป๋าเคียนเอวของเขาตัวนี้นะคะจาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่ะกุญแจรถไปอีก ค่ะ
Spandex ใส่ของได้เยอะมากเพราะช่องของเขาค่อนข้างที่จะกว้างนี่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูพอขยายออกมาแล้วใหญ่ขนาดนี้เลยเห็นไหม
ค่ะ ว้าว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยสำหรับมือถือเครื่องใหญ่ๆนะคะสามารถใส่มาในนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะรวมไปถึงด้านในเนี่ยเขาจะเป็นกันน้ำด้วยเพราะฉะนั้นถ้าปั่นๆอยู่ฝนตกอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะคะกระเป๋าคาดเอวตัวนี้ก็อยู่ในเซตนี้ด้วยเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเซตนี้พูดเลยว่าคุ้มสุดคุ้มน้องแอม
ค่ะ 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 คุ้มมากๆเลย
ทั้งเซตนี้ออก touring กับเขาได้เลยไปต่างจังหวัดได้เลย
ใช่ ถูกต้องเลยนะคะโอ้โหสุดคุ้มขนาดนี้เนี่ยต้องรีบโทรเข้ามาหาเรากันเลยนะคะอยากจะบอกว่าสำหรับทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงค่ะใครที่เป็นนักปั่นจักรยานเนี่ยคุณจะต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากเรามีเสื้อกางเกงที่เข้ากับสรีระของเรายืดหยุ่นได้ดีแล้วก็แห้งไวเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีชุดนี้นะเราบอกเลยว่าเวลาจะปั่นที่ไหนเราก็ทะมัดทะแมงถ้าชุดมันทำให้เราทะมัดทะแมงการปั่นของเราก็จะสนุกนั่นเองนะคะและเราก็จะมีสมาธิในการปั่นไม่ต้องคอยกังวลว่าเอ้ยมันเปียกเอ้ยมันคันเอ้ยหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูโปรโมชั่นเซ็ตสุดคุ้มกันไปเลยนะคะกับชุดปั่นจักรยานจาก Spandex นั่นเองค่ะซึ่งประกอบไปด้วยเสื้อนะคะมูลค่า690 บาทค่ะกางเกงขาสั้น Spandex ค่ะมูลค่า790 บาทนะคะถุงมือ1คู่แบบนี้ค่ะมูลค่า290 บาทกระเป๋าคาดเอวจาก Spandex ค่ะมูลค่า290 บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้นนะคะ 2,060 บาทค่ะวันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับ Tiger Shopping ของเราเหลือเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อค่ะ 023518000 ค่ะ
ชุดปั่นจักรยาน Spandex นะคะ ตัวเสื้อ Spandex เนี่ยเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% ค่ะ เพิ่มความหนา รัดกระชับยืดหยุ่นดีนะคะ เนื้อผ้า cool dry ใส่แล้วไม่ร้อนไม่อึดอัดเย็นสบายเหมาะกับอากาศประเทศไทยค่ะ
ชุดปั่นจักรยาน Spandex นะคะ เย็บแบบไร้ตะเข็บ flat lock ค่ะ ไม่มีรอยต่อ ไม่ระคายเคืองผิว เรียบไปกับสรีระของผู้ใส่ค่ะ ตะเข็บเขียวนะคะสะท้อนแสงด้วย และบริเวณด้านหลังเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของได้ถึง 3 ช่องค่ะ
ชุดปั่นจักรยาน Spandex นะคะ ตัวกางเกงเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์ Lycra ค่ะ Coolmax หนานุ่มนะคะซับและลดแรงเสียดทานในการนั่งปั่น ระบายเหงื่อได้ดีแห้งเร็วทำให้คุณรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น ผลิตจากผ้าคุณภาพดีมีความต้านทานต่อการยืดหยุ่นที่ดี ไม่ย้วยแล้วก็แห้งเร็วค่ะ
สำหรับชุดปั่นจักรยาน Spandex เซ็ตสุดคุ้มในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเสื้อ Spandex ค่ะ มูลค่า 690 บาท กางเกงขาสั้น Spandex มูลค่า 790 บาท ถุงมือ Spandex ค่ะ มูลค่า 290 บาท และกระเป๋าคาดเอว Spandex นะคะมูลค่า 290 บาท รวมทั้งหมดนี้ค่ะมูลค่ากว่า 2,060 บาท แต่เหลือเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นค่ะ กดโทรศัพท์มาที่ Tiger Shopping ของเราได้ที่หมายเลข 023518000 ค่ะ สุดคุ้มขนาดนี้
ถูกต้องน้องแอมอยากจะบอกหลายๆคนอยากจะบอกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้ปั่นเป็นทางการฉันปั่นแบบว่าไม่ได้ซีเรียสมากวันละแค่ชั่วโมงเดียวฉันต้องใส่ชุดเต็มขนาดนี้เลยเหรออยากจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำให้มันดูแย่ไม่ได้ทำให้มันดูแบบว่าเรามากเกินไปโอเวอร์จนเกินไปแต่อยากจะบอกที่เขามีชุดปั่นแบบนี้เพราะชุดแบบนี้เขาสะดวกสบายนะคะเขาทำออกมาเพื่อให้เราปั่นได้ดีนั่นเองทุกอย่างรองรับการกระทำของเรานั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าหากว่าคุณไปเลือกซื้อข้างนอกเนี่ย แพงมากเลยนะปก่ติแล้วเนี่ยนะคะ
ใช
แพงมาก ๆ เลย แต่ว่าสำหรับชุดปั่นจักรยาน Spandex ในวันนี้ค่ะ ที่ Tiger Shopping เราจัดให้สุดคุ้มลดราคาพิเศษให้กับคุณแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไซส์ให้เลือกด้วย
ถูกต้องนะคะเรามีตั้งแต่
ค่ะ
M ถึง XL เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะคุณผู้ชายท่านไหนที่แบบท้วมหน่อย
ค่ะ อืม
นะคะหรือว่ามีอายุแล้วนิดนึงตัวใหญ่หน่อยนะคะไม่ต้องห่วงเพราะว่าไซส์
ค่ะ
XL ของเราได้นะคะ
ใช่แต่ว่าพิเศษกว่านั้นค่ะ เรามีไซส์แบบ XXL ให้กับคุณด้วยสำหรับใครที่เป็นคนร่างท้วมตัวใหญ่มาก
ค่ะ
หรือว่ากลัวว่าใส่รัดบริเวณแบบเข้ารูปมากจนเกินไปแล้วจะรู้สึกอึดอัด
ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เรามีไซส์ให้เลือกเยอะขนาดนี้ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 023518000 ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากจริงๆ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะถุงมือรวมไปถึงกระเป๋าคาดเอวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีนี่เรามาดูตัวเสื้อกันอย่างที่บอกก็คือเพื่อความปลอดภัยทั้งสีสันสะท้อนแสงเนื้อผ้าดีนะคะ รวมไปถึงตัวโลโก้ก็สะท้อนแสงมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงช่องใส่ของด้านหลังก็มีด้วย
ใช่แล้วนะคะ มาพูดถึงกางเกงบ้างค่ะ ในเซตนี้มีกางเกงด้วยแน่นอนนะคะ ซึ่งเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ไลครานั่นเองค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ แล้วก็มีแพดคูแม็กซ์ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาช่วยรองรับการกระแทกบริเวณของเป้ากางเกงด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณของแถบขากางเกงค่ะ ก็จะเป็นแถบยางนะคะ ที่ช่วยป้องกันไม่ให้ขากางเกงม้วนขึ้นมานั่นเองค่ะ สามารถสวมใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงถุงมือที่น้องแอมใส่อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็จะได้ไปในเซตนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าคาดเอวด้วยเช่นเดียวกันนะคะพูดเลยว่าครบเซตเลยนะคะ
นะคะ
ได้ทั้งเซตนี้ไปปั่นจักรยานที่ไหนไปได้เลย
ค่ะ
ระยะเวลานานแค่ไหนก็ปั่นได้ครบเซตขนาดนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะอ่ะถุงมือแบบนี้ กระเป๋าคาดเอวแบบนี้ค่ะ เซตนี้สุดคุ้มจริงๆนะคะ กับเสื้อ Spandex ค่ะ มูลค่า 690 บาท กางเกงขาสั้น Spandex นะคะ มูลค่า 790 บาท ถุงมือ Spandex ค่ะ มูลค่า 290 บาทค่ะ กระเป๋าคาดเอว Spandex นะคะ มูลค่า 290 บาท ทั้งหมดนี้นะคะ รวมมูลค่ากว่า 2,060 บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ เหลือเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะ Tiger Shopping ค่ะ รีบโทรเข้ามาที่หมายเลข 023518000 ค่ะ
โอ้โห เซตนี้นี่มันคุ้มมากน้องแอมได้ครบทุกอย่างเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภรรยาซื้อให้คุณสามีเป็นของขวัญก็น่าสนใจ
ก็ได้ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่
ค่ะ
023518000 นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
Tiger Shopping เพื่อนที่รู้ใจคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกับเราได้ใหม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ